วันนี้นะคะคุณแม่กับน้องยูโนสองแม่ลูกพากันมาเที่ยวงานวิจิตรห้าภาคณริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนมกันค่ะ นี่ก็จะเป็นตรงทางเดินจักรยานนะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้นะคะ หาที่จอดรถยากมาก อันนี้ก็เป็นโซนริมโขงนะคะ ก็จะประดับตกแต่งด้วยแสงไฟสีสันสวยงามนะคะ เราสองคนก็มาถ่ายรูปแล้วก็พากันไปดูการแสดงบริเวณ วัดนักบุญอันนานะคะ ตระการตายิ่งใหญ่อลังการมาก ใครไม่มานี่ต้องบอกเลยว่าพลาดมากค่ะ น่าดูตื่นตาตื่นใจจนขนลุก ดูยูโดนั่งดูแบบ ตาไม่กระพริบเลยแล้วบอกว่าชอบมากอยากมาอีกนะคะ นี่มี ฉายหลายแบบด้วยนะคะ นี่เรา